สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel คลิปของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมนะคะ โดยจะเป็นการพยากรณ์จากไพ่ออราเคิลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไพ่ชุดขลัง เป็นไพ่ที่แม่หมอใช้ส่วนตัวค่อนข้างบ่อยค่ะ เพราะว่ามีความหมายที่หลากหลายและชัดเจน โดยแม่หมอจะใช้วิธีการจับไพ่ขึ้นมาทำนายในแต่ละเรื่องนะคะ เอาล่ะถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ ภาพรวมดวงชะตาไพ่หมายเลข 43 ทางแยก เอาละค่ะชาวกรกฎคะสำหรับไพ่ทางแยกนั้นก็จะสื่อว่า ชีวิตของคุณในช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน อาจจะอยู่ในจุดที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจในเรื่องที่มันสำคัญนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของการงาน หรือว่าเส้นทางชีวิตเนาะที่คุณไม่อาจจะอยู่ในแบบเดิมได้อีกต่อไปหลายคนก็อาจจะกำลังลังเลอยู่นะคะ ว่าจะลองเสี่ยงพาตัวเองแยกออกไปนะคะ หรือจะยอมอดทนอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ ดังนั้นเนาะสิ่งที่คุณจะต้องให้น้ำหนักให้มากนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ก็คือตัวคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ พยายามฟังเสียงหัวใจตัวเอง อย่าปล่อยให้ความกลัวนะคะ หรือว่าคำพูดของคนอื่นมากำหนดชีวิตของเรา และถ้าหากคุณเลือกได้แล้วนะคะ ว่าจะไปในเส้นทางไหน ตัวของคุณก็จะต้องยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามา เอาล่ะบางทีเราก็จะต้องยอมทิ้งบางอย่าง ตัดบางอย่างออกไป เพื่อที่ตัวเราจะได้ move on ไปข้างหน้า โดยที่มันไม่หนักจนเกินไป และเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเดินนั้นมันก็จะไม่ได้ง่ายนะคะ มันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจจะมีความขรุขระอยู่บ้างนะคะ และก็เต็มไปด้วยคำถาม แต่เพราะว่าทุกๆการเติบโตนั้น ก็จะต้องเริ่มต้นจากการยอมแยกออกมาจากสิ่งเดิมนะคะ เหมือนต้นไม้ที่มันแตกกิ่งก้านสาขาค่ะ เอาล่ะโดยภาพรวมชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่ามาถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจเนาะว่าจะไปทางไหนดี และถ้าหากเลือกได้แล้วก็อย่ากลัว อย่ากังวล อย่าคิดว่ามันจะไปผิดทางนะคะ เพราะถ้าหากคุณไม่ลองเดินไปข้างหน้า คุณก็จะไม่มีวันรู้ได้เลยนะคะ ว่าปลายทางนั้นมีอะไรรอคุณอยู่นะคะ ในด้านการงานไพ่หมายเลข 72 แกะดำสำหรับไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจะมีความหมายทั้งในด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีค่ะเอาล่ะถ้าหากเราจะแปลในทางที่ไม่ดีก่อนนะคะก็คือว่าดวงการงานของคุณในช่วงนี้มันจะเต็มไปด้วยความรู้สึกอึดอัดใจนะคะบางทีคุณจะมีความรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกต่างจากคนอื่นคิดไม่เหมือนคนอื่นบางทีก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อนร่วมงานนะคะทำอะไรก็ผิดนะคะจนทำให้คนที่ทำงานด้วยกันอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ยอมรับในแนวทางของคุณบางคนก็จะถูกจับผิดถูกเข้าใจผิดถูกโยนความผิดหรือโดนกดดันให้ทำตามกระแส ถ้าหากทำงานเป็นทีมนะคะก็เหมือนคุณจะถูกกีดกันออกไปอยู่วงนอกนะคะและสิงหาคมนี้ก็ถือว่าคุณจะมีความรู้สึกกดดันรู้สึกเหนื่อยมากเนาะในเรื่องของภาระการงานแต่ว่าความหมายในด้านที่ดีในมุมที่ดีนั้นก็แปลว่าคุณจะมีความแตกต่างจากคนทั่วไปนะคะจะมีวิธีการในการทำงานการแก้ไขปัญหาที่ไม่เหมือนคนอื่นและก็ถือว่าไอเดียแปลกๆความคิดนอกกรอบของคุณนี่แหละจะทำให้คุณนั้นฉายแววโดดเด่นนะคะจะสามารถทำเรื่องยากๆได้สำเร็จเอาล่ะบางคนก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์มีสินค้ามีวิธีการขายไม่เหมือนกับคนอื่นและตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ดึงดูดทำให้ลูกค้าจะเข้ามาช่วยซื้อช่วยอุดหนุนคุณดังนั้นเนาะชาวกรกฎสิงหาคมนี้ขอให้คุณจงมั่นใจในตัวเองนะคะอย่ายอมแพ้ต่อคำวิจารณ์อย่าได้ไปหวั่นไหวกับสายตาของคนอื่นเพราะว่าความแตกต่างของคุณมันคืออาวุธนะคะไม่ใช่จุดด้อยและถ้าหากเรากล้ายืนหยัดในเส้นทางของตัวเองความสำเร็จที่มีนี่แหละจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนจะหันกลับมองมาที่ตัวคุณด้วยความเซอร์ไพรส์นะคะ ในด้านการเงินไพ่หมายเลข32ไขว่คว้า สำหรับไพ่ใบนี้นะคะจากหน้าไพ่เราก็จะเห็นเป็นภาพของมือที่กำลังคว้าดาวอย่างแน่วแน่สะท้อนถึงพลังความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานและสื่อให้เห็นถึงศักยภาพในการคว้าโอกาสสำคัญดังนั้นก็แปลว่าการเงินของชาวกรกฎนะคะในช่วงเดือนนี้มันไม่ได้แย่นะคะแต่มันจะต้องแลกมาด้วยความพยายามถือว่าคุณจะมีจังหวะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับรายได้เข้ามาแต่ตัวของคุณก็จะต้องไขว่คว้าเอาไว้ให้ได้ด้วยการลงมือทำนะคะเอาล่ะค่ะหลายคนคุณกำลังจะมีรายได้มาจากแหล่งใหม่ๆนะคะจะได้เงินจากรายได้เสริมจากการลงทุนและยังมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะจากการช่วงชิงจังหวะจากความมุ่งมั่นตั้งใจ บางคนก็กำลังจะได้ครอบครองในสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะคะ เช่นอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินสินทรัพย์ต่างๆ หรือถ้าหากเราจะแปลความนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนั้น ก็ถือว่าคุณนะคะ มีเกณฑ์จะได้รางวัลติดไม้ติดมือกับเขาเหมือนกันนะคะ โดยสรุปค่ะสภาวะการเงินของเจ้าชะตาในช่วงนี้นับว่ามีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงมีเครดิตดี และยังมีผลตอบแทนจากผลงานที่คุณได้สร้างทำ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ จะมองเห็นคุณค่าของคุณนะคะ และงานบางอย่างที่คุณได้มุ่งมั่นทำอย่างเต็มที่ มันก็จะส่งผลทำให้คุณนั้นจะมีรายได้เข้ามา เป็นกอบเป็นกำเต็มไม้เต็มมือนะคะ ในด้านความรักไพ่หมายเลข 78 งัดข้อ จากหน้าไพ่เราก็รู้ได้เลยเนาะว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นจังหวะเวลาที่ต่างฝ่ายต่างจะไม่ยอมกัน ถือว่าจะมีบรรยากาศของความตึงเครียดไม่ลงรอยจะต้องปะทะหรือมักจะโต้เถียงกันก็ได้นะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และต่างคนนั้นก็อยากจะเป็นคนที่ชนะ อยากจะเป็นฝ่ายที่ถูกนะคะ จนลืมนึกถึงเหตุผล แม่หมอแนะนำนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะต้องยอมลดทิฐิ ลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างนะคะ ยอมแพ้บ้างก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวได้ต่อไป ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจคุณนะคะ บางทีคุยคุยกันไปก็เริ่มจะเห็นทัศนคติแนวคิดที่มันไม่ตรงกันเลย เอาล่ะ ถ้าหากคุณไม่พร้อมจะรักใครนะคะ เหนื่อยกับการต่อล้อต่อเถียง ก็ขอแค่รักตัวเองให้เป็น ก็เพียงพอแล้วนะคะ ในด้านสุขภาพ ไพ่หมายเลข 47 พลิกแพลง ก็สำหรับสุขภาพของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงนี้คุณจะต้องระวังความเครียดสะสมนะคะ ที่มาจากการที่คุณจะคิดมากคิดเยอะมีความวิตกกังวลใจ บางคนก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันนะคะ มีหลายเรื่องที่คุณจะต้องควบคุมคอนโทรล จนมีความเหนื่อยล้าที่สะสมนะคะ และสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้คุณจะมีอาการนอนไม่หลับปวดหัวปวดตึงปวดคอบ่าไหล่นะคะ จากการที่จะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาหรือว่าทำงานหนักจนเกินไป เอาล่ะ นอกจากนี้ชาวกรกฎทั้งหลายคุณจะต้องระวังข้อมือจะพลิก ข้อเท้าจะพลิกได้ เพราะว่าความซุ่มซ่ามไม่ทันระวังตัวกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดที่ใจดีกว่านั้นคุณสามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคลมาเสมอขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ